โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map ของ blox fruits นะครับก็ห่างหายกันไปผมคิดว่าน่าจะเกือบปีนะทุกคนน่าจะเกือบปีละที่ไม่ได้ทำ blox fruits นะครับทุกคนก็คือเนื่องจากว่าทาง blox fruits เนี่ยไม่ได้ทำการอัปเดตเลยนะครับก็คือปล่อยเกมไปเลยนะครับทุกคนคือเรียกได้ว่าไม่ได้อัปเดตไม่ได้แต่จริงๆคืออัปเดตในในในทวิตนะครับผมใน Discord แบบนิดหน่อยว่ามีอะไรมาใหม่ในอัปเดตหน้าซึ่งมันเป็นเพียงแค่แบบเหมือนเป็น leak หรือเป็นเป็นแค่แบบข่าวสารนิดหน่อยแต่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในตัวเกมจริงๆนะครับก็คือตอนนี้ห่างหายไป แปดเก้า เดือนนะครับหลังจากที่มีอัปเดตนะทุกคนก็โอเคในวิดีโอนี้ครับรบกวนนะครับใครที่ผ่านมานะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนละหนึ่งทีครับให้คาบิบาร่าถ้าคุณกดไลค์คลิปนี้เดี๋ยวคาบิบาร่าจะเต้นให้ดูครับทุกคนครับเอามาพูดเล่นโอเคคราวนี้นะครับตอนนี้มันไม่มีอัปเดตใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีภาพต่างๆนานานะครับที่ผมจะให้ทุกคนดูต่อไปนี้นะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันจะมาในอัปเดตหน้านะครับอัปเดตถัดไปเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมเรามารอดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับผมผมอยู่หน้าของ blox fruits ใช่ไหมทุกคนเรามาเลื่อนดูข้างล่างครับคืออัปเดตล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณวันโอ้โหเดี๋ยวนี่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 วันที่สามนี่เดือนเจ็ดนะครับผมวันที่สามเดือนเจ็ดก็อืมเรียกได้ว่าก็นานนะที่เขาไม่ได้อัปเดตนะครับทุกคนนะฮะแล้วก็มีคนเล่นอยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น คือมันก็จะอยู่ประมาณ สี่แสน ห้าแสน สี่แสน ห้าแสน ประมาณนี้นะครับไม่ไม่ต่ำกว่านี้เลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคงไม่ใช่บอทด้วยนะก็คือก็คนเล่นเยอะมากเลยนะครับทุกคนคนกดไลค์ตั้งเจ็ดล้านนะครับอ่ะคราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าแต่ละ Twitter แต่ละ Account นะครับเขามี spoil อะไรบ้างนะครับทุกคนเรามาดูพร้อมกันเลย ก่อนอื่นเลยครับมาดูที่ตรงของ blox fruits นะครับใครที่อยากดูเต็มๆสามารถพิมพ์ไปได้พิมพ์ไปใน Google ได้เลยพิมพ์ไปได้พิมพ์ไปใน Google ได้เลยนะครับว่า add blox fruit นะครับทุกคนก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งเขาก็เขียนว่านี่คือนะครับเป็นเหมือนกับอะไรเนี่ย Dragon vs Hydra Battle นะครับทุกคนอ่า Dragon vs Hydra ผมไม่รู้กันว่ามันคือยังไงนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นผลผลมังกร rework นะครับทุกคนอ่าหรือว่าเป็นมังกร วี สี่ มีคนคอมเมนต์ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวของช่องเพิ่มขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยตัว T นี่ skill ปะ เออ skill ที่ที่เป็นเหมือนเผ่าตื่นปะเออเอออะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยสองอันเนี้ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ J นี่คือฮาคิเกาะนะครับ E คือฮาคิอ่าสังเกตนะครับผมเออฮาคิสังเกตแล้วก็จะเป็นอันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็น port นะครับแบบว่า flick แบบ เออหายตัวไปนะครับทุกคนอ่าเนี่ยมันจะมีช่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าหลายๆคนที่มาเล่นเนี่ยยังงงนะครับว่าเอ้ยปุ่มนี้คือปุ่มอะไรปุ่มนั้นคือปุ่มอะไรคืองงนะครับตอนนี้คือก็จะมีปุ่มนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ถ้าสังเกตนะครับผมที่มือเนี่ยมันจะเป็นอาวุธใหม่ด้วยนะครับเออแล้วก็เป็นผมคิดว่าจะเป็นมังกรที่ rework คือเป็นมังกรที่ ปกติเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันมันจะมีผลปีศาจที่เราจะเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันผมคิดว่าอันนี้จะเป็นเผ่าเป็นเป็นไม่ใช่เผ่าเป็นผลมังกรที่ rework เออนะครับทุกคนเนี่ย ซึ่งอ่าเนี่ยผมว่ามันน่าจะมี secret ใหม่ด้วยเขาอยู่ในเกาะของไฮดรานะครับผมหรือว่าไอเกาะไอสตรีนั่นเองนะครับอันนี้คือภาพที่หนึ่งนะครับทุกคนเป็นไงทุกคนคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์เลยภาพแรกนะครับ คิดว่าเป็นอะไรนะครับเดาๆกันได้นะครับอ่าต่อมาครับผมมันจะมีเป็นวิดีโอนะครับเขาบอกว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับของผลมังกรที่จะมานะครับเขาโฟกัสไปที่ผลนี้นะครับโดยปืนก็จะมีการ rework ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ Enchant Mechanic เข้ามานะครับเป็น visual นะครับแล้วก็ตัว Hydra นะครับ Hydra เนี่ยถูกเขาเรียกอะไรปรับนะครับผม Reimagine นะครับคือปรับปรุงคือเพิ่มเมืองเอยหรืออะไร texture หรืออะไรเงี้ยให้มันดูแบบมันดูแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนอ่ะเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่านี่ครับทุกคนครับใครอยากดูจริงๆนะอย่างที่บอกไปครับว่า แอท blox fruits นะครับ เนี่ย นี่ทุกคนเห็นปะมันจะมีข้างล่าง เป็นสักสังฮาคิสังคงสังเกตอ๋อเขา reimagine ใหม่จริงด้วยครับทุกคนก็คือรีเมืองใหม่นะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเมืองเนี่ยมันแปลกตานะครับทุกคนเออ โหมีแอนิเมชันนี้ด้วยนะตอนแบบเวลาเราออก action ไปแล้วจะมีแอนิเมชันแบบนี้ด้วยอุ้ยมี cooldown บอกด้วยโอ้โคตรแจ่ม อันนี้ครับ Dragon Go Dojo อันนี้ปืนปะโว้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  เฮ้ยมีแอนิเมชันตอน หยิบธนูขึ้นมาด้วยนั่นน่ะ อ๋อโอเคถือว่าดีครับ อ่าอันนี้นะครับคือเมืองใหม่นะครับทุกคนคือเมืองใหม่ที่ทุกคนจะได้เห็นในอัปเดตหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นทางน้ำตกนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นเมืองนะครับอันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีน่าจะมีตัวของ secret นะฮะในเมืองเนี้ยภายในเมืองเนี้ยนะครับทุกคน เออแล้วสิ่งต่อไปก็คือทุกคนดูนะครับตอนเขา ปล่อยแอนิเมชันนะเนี่ยตรงนี้นะมันจะมีแบบตัวละครแบบว่าแบบย่อลงไปนิดหนึ่ง แอบนะเอาอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแล้วก็ตัว skill ก็จะมี cooldown ตรงนี้บอกเลยนะครับซึ่งดีมากๆอ่านี่ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะมันเหมือนเป็น arena หรืออะไรอ่ะอันนี้คือที่ใหม่เลยนะ แล้วก็ธนูนะครับอย่างที่เขาบอกไปว่ามันจะมี enchant นะครับแล้วก็ตัว visual เปลี่ยนนะครับก็คือแอนิเมชันเปลี่ยนนั่นเองเฮ้ยข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ เนี่ย ออร่า โอ้อันนี้คือดาบดาบใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้คือวิดีโอนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเลยครับทุกคนนี่อันนี้ต่อมาครับก็คือเกาะนะครับที่เขารี visual นะครับมีอะไรบ้างก็คือเกาะนี้แหละนะฮะนี่เกาะสตรีเลยข้างหน้าก็จะเป็นเมืองแบบนี้ นี่เป็นเป็นแบบเป็นทางให้เรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ็น พี ซี อันนี้ภายในเมืองนะครับก็จะมีเป็นเหมือนข้าวเหมาอะไรไม่รู้ลอยเต็มเลยนะฮะ อันนี้ในเมือง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในเมืองอีกมุมหนึ่งนะครับ โอเคแผ่นหน้านี่จะโฟกัสไปที่ตรงนี้เหรอแปลว่ามันก็ต้องมี secret อะไรอยู่ในนี้ดิ อ่าอันนี้น้ำตกครับเฮ้ยอันนี้เหมือนโมไอเลยวัตเตอร์ อันนี้น่าจะเหมือนเดิมปะแต่ว่าอันนี้น้ำเป็นประตูเข้าไปนะครับเออ อ่ะนี่คือภาพที่สามนะครับผมอ่าอย่างที่สามนะครับที่ให้ดูกันโอเคใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนคิดว่าไม่น่ามีแล้วหลังๆนี่ข้างล่างนี่จะเป็นอัปเดตแล้วนะครับที่เพิ่งอัปเดตไปก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับอ่ะไปดูที่ Account ที่สองเออสองสิครับผมก็คือ Rip Inda นะครับทุกคนอ่า Rip Inda นะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักครับเป็นคนที่อ่าเขาปล่อยหลายๆอย่างมาเยอะมาก อ่ะนี่อย่างแรกเลย เขาบอกเลยนะครับว่าทุกการโจมตีนะครับตอนนี้จะมีสเต stun animation ก็คือแบบตัวละครแบบว่า stun animation นิดหน่อยเดี๋ยวให้ดูนะครับผมซึ่งหลายๆอย่างนะครับจะเข้ามาในอัปเดตหน้านะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเขาว่างงี้นะ ดูกันว่าเป็นไงนี่ฮะเวลาเราโดนโจมตีนะครับจะมีแอนิเมชัน stun แบบ แบบว่าเขาเรียกค่ะสั่นปะดึงหน้าดึงหลังเด้งหน้าเด้งหลังเนี่ยนะ เนี่ยนะ เออ อ่านี่คือแอนิเมชันเด้งหน้าเด้งหลัง ก็คือตอนจบ combo เนี่ยก็จะกระเด็นนะครับแล้วแต่ว่าจะเป็น knockback หรืออะไรนะอันนี้คลิปนี้ อ่ะต่อมาก็อันนี้ดูไปแล้วเนาะเป็นผลไฟไอ้ผลมังกรนะครับที่ rework แล้วก็นี่ก็ดูกันไปแล้วนะไอ้ mechanic ที่ให้ทุกคนดูเมื่อกี้อันนี้ก็ดูกันไปแล้ว อ่ะต่อมานี่คืออะไรเอ่ยอันนี้ผล bomb ใหม่เหรอคือวาง bomb ได้เหมือน Bomberman นี่เงี้ยนะ เหมือน Bomberman อย่างเงี้ยนะอันนี้ผมไม่รู้นะ เออ แล้วก็อันนี้คืออะไรครับ พระจันทร์เต็มดวงเหรอผมคิดว่าน่าจะเป็น skill มากกว่ามั้งเนี่ยเนี้ย <laughs> เออนี่ฮะ skill น่าจะเป็น Blox Fruits นั่นแหละอันนี้ อืมแล้วนี่ก็ผลมังกรนะครับที่จะเปลี่ยนนะฮะคิดว่าน่าจะใช่ นี่ครับผลมังกรบวก love what the ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็น dragon เนี่ยแหละอันนี้ อันนี้มองไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้ว่า rework หรือยังอันนี้ อ่านี่ฮะภาพประมาณนี้แต่สีแม่งสวยมาก โอเคแล้วก็ อันนี้คือ ผลมังกรเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเป็นผลมังกรเพราะว่า มีอันนี้อันนี้มาด้วยนะครับเท่าที่อ่านนี่ก็น่าจะใช่นะประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ skill เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นผลอะไรใครรู้ว่าคอมเมนต์กันทีครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นผล ผลไฟบ้างที่มันปล่อย อ๋อนี้ทีเล็กนะครับทุกคน น่าจะดูกันแล้วนะสำหรับอันนี้ หมดแล้ว โอเคทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นในไอ account นี้นะครับทุกคนผ่านไป มาดูไอ account ครับผม ไอ account นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นแค่ภาพอันนี้ อันนี้ก็ดูกันไปแล้วเนาะ ต่อมาก็อีก account หนึ่งก็จะเป็นตัวของ My Game สี่สิบสาม นะครับซึ่งเป็น co-owner กับ blox fruits ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน โอเค อันนี้ผมดูครบทุกทุก account แล้วนะ แล้วก็จะเป็น Blox Fruits เกมเมอร์โรบอทเกมเมอร์โรบอทเนี่ยเขาก็บอกประมาณเดียวกับผมเลยนะ ก็คือเราดูไปพร้อมๆกันเลย ทุกอย่างก็เหมือนกันหมด และนี่นะครับผมก็คือทั้งหมดนะครับ เป็นลิงก์นะครับ เท่าที่ผมจะสามารถรวบรวมมาได้แล้วนะครับ ทุกคนครับ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ ดีไม่ดีอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันทีนะครับ แล้วก็อยากให้อัปเดตเมื่อไหร่ก็ลองเดาๆนะครับ ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆ เนื่องจากว่าอัปเดตเนี่ยเขาก็เงียบไปแล้วก็ไม่ได้มีประกาศอะไรเลยนะครับ ทุกคนสำหรับตัวของ Blox Fruits นะครับก็ในวิดีโอนี้อยากให้มีคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามคาบิบาร่ากันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้คาบิบาร่าครับ ถ้าคุณกดไลค์ครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่จะทำคลิปคาบิบาร่าเต้นมาให้ดูครับเอาผมผมหยอกโอเคเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ